สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ครูมวลชวนรีวิวกลับมาอีกแล้วนะจ๊ะเย้เย้โอ้ยเพื่อนๆครูมวลได้มันมาแล้วโอ้ย อือหือ นี่เลยเพื่อนๆโอ้โหตื่นเต้น ตื่นเต้นไม่รู้จะตื่นเต้นยังไงนะครับ เพื่อนๆนี่เพื่อนๆครูมวลได้มันมาแล้วนะครับกับงาน Mezco One Twelve นะเพื่อนๆนะนะครับกับแบทแมนของไมเคิลคีตันนะเพื่อนๆนะอือหือครูมวลได้มาแล้ว เพื่อนๆนี่ดู โอ้โหเพื่อนๆจ๋านี่คือลูกรักนะครับลูกรักในขนาดนี้ของครูมวลแล้วนะโอ้ยได้มาแล้วได้มาแล้วได้มาแล้วลูกเอ้ยมาอยู่ในมือของครูมวลแล้วดีใจโอ้ยดีใจจัดเลยเพื่อนๆนะครับดีใจอย่างยิ่งยวดนะครับโอ้โหเพื่อนๆนะครับคือครูมวลอยากได้ตัวนี้มานานมากๆนะครับแล้วก็อยากเล่นแล้วยิ่งเราไปเห็นในช่อง YouTube ต่างๆใช่ไหมครับที่เขารีวิวกันของชาวต่างชาติโอ้โหมันมันงดงามมากแล้วผมก็รู้เลยว่างานแบบนี้เนี่ยนะครับถ้าเราได้จับสัมผัสงานจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะต้องสวยกว่าใน YouTube แน่นอนนะครับเพื่อนๆตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะครับผมอ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยเนาะนะครับเริ่มจากดูจาก packaging กันนะเพื่อนๆดู packaging สวยงามจัดเลยนะครับผมเนี่ยเป็น packaging ที่แบบว่าแบบดูดีอะนะครับเป็นแบบง่ายๆดูดีแต่ว่ามันเป็น <laughs> Mezco ที่ผมมองว่ากล่องมันเล็กจังเนาะนะครับผมนะครับมันคล้ายๆพวกงานพวก Figuarts อะไรพวกนี้เลยกล่องกระจ้อยเดียวนะครับผมนี่นะครับสกินแบทแมนสวยงามนะครับเป็นโลโก้แบทแมนแบบของไมเคิลคีตันเขานะก็มีคำว่าแบทแมนนะครับแล้วข้างๆนี่โอ้ยกล่องมันทำออกมาได้แบบหรูหราเพื่อนดูดิมันมันหรูหราดูดีแบบอุ้ยสวยหมดเลยนะครับเนี่ยแล้วยิ่งด้านหลังเพื่อนๆ ด้านหลังนี่งามมากนะครับมีรูปแบบแบทแมนกำลังยืนแบบ เฟี้ยวๆนะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์แบทแมนนะครับฉายขึ้นมาแล้วก็มีด้านล่างที่เป็นแบบภาพโปรโมทของเขาซึ่งเป็นอะไรที่สวยงามมากๆนะครับพอเอาไปจัดไฟจัดแสงนะครับมันเหมือนกับเป็นแบบ คนแสดงเลยนะแล้วผมก็เชื่อได้อย่างยิ่งยวดเลยเพื่อนๆว่างานของ Mezco เนี่ยนะครับ อ่ามันจะต้องออกมาได้แบบ work มากๆแน่ๆหลังจากที่ผมได้ลองเล่นเจ้าเอเลี่ยนไปแล้วผมเชื่อว่าแบทแมนตัวนี้จะต้องเป็นหนึ่งตัวที่สวยโคตรงามมากๆแน่ๆดีใจ ดีใจแล้วตื่นเต้นมากๆเพื่อนๆบอกเลยนะครับเพราะว่าครูมวลแบบ ตั้งตารอนะครับแล้วก็ มันยังมันยังไม่เห็นจีเจ้าไหนที่แบบว่ายังเอาเข้ามาเลยมันมันมันน้อยเจ้ามากสำหรับงานรุ่นนี้เพื่อนๆแล้วก็ตอนนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าราคาค่อนข้างที่จะเจ็บตัวเอาเรื่องนะครับเพราะตัวนี้ครูมวลได้มาก็เจ็บตัวนะครับแต่ก็ไม่ขอบอกราคานะว่าเท่าไหร่นะแต่ก็เจ็บตัวใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับอ่ะโอเคเพื่อนเราไป unbox เลยไหมครูมวลอยากเล่นแล้วอะอยากเล่นจัดๆเลยนะครับเดี๋ยวครูมวลขออนุญาต unbox น้องเลยด้วยกันเนาะนะครับมาเพื่อนมาไปพร้อมกันเลยนะครับผมมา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 เอ้ยตื่นเต้นจังเลย มาเพื่อนเอาน้องออกมาแล้วเอาน้องออกมาฟรึบปั๊บขออนุญาตเก็บกล่องนะฮะ นะครับเพื่อนๆนะครับกล่องก็จะมีของมีประมาณนี้นี่มีใบอะไรวะเนี่ยเหมือนกับเป็นคู่มือนะครับนี่มีคู่มือมาให้เราด้วยนะครับอุ้ยผิดด้านเนี่ยนะครับมีคู่มือด้วยนะครับนี่มีการแบบให้เราแบบก่อนเราจะเตะโคงเตะขามีการเอี้ยวมือมีการสวมนู่นนี่นั่นนะครับอ่ะเก็บคู่มือไว้นะครับนี่เลยเพื่อนๆจ๋า โอ้ยมาสักทีมาสักที นี่เพื่อนๆนะครับของที่ได้มามีประมาณกี่ถาดเอ่ยมันเล็กๆเนาะของแบทแมนอ๋อมีสองถาดนะฮะ นี่มีสองชั้นนะครับมีหนึ่งถาดแต่ว่ามีสองชั้นนี่เป็นแบบนี้แวบเห็นไหมครับนี่นี่นี่ก็จะมีเป็นฐานตั้งนะครับแล้วก็มีพวกผ้าคลุมผ้าคลุมอะไรก็ว่ากันไปแล้วก็มีตัวแบทแล้วก็มี หัวที่แถมมาแบบมหาศาลมากนะครับคือประมาณสี่หัวได้เลยนะครับแล้วก็มือที่อภิมหาแห่งความโคตรเยอะโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวคุมมวลต้องเอาน้องออกมาจากถาดแล้วก็ออกมาจากไอ้พวกตรงนี้ก่อนนะครับต้องขออนุญาตสักแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวจะเอาน้องมาอวดเพื่อนอีกสักทีว่าเป็นยังไงเนาะแล้วกลับมาครับ ปิ๊งปิ๊งมาแล้วครับเพื่อนๆเฮ้ยโอ้โหเพื่อนๆโอ้ยตายแล้ว เป็นยังไงล่ะครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูซิเพื่อนๆดูซิเพื่อนๆดูความงามตรงนี้เพื่อนๆดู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 โอ้โห อืมโอ้ยคันหัวแก่ๆเพื่อนๆจ๋านะครับผมนี่เลยเพื่อนๆนะครับผมมันสวยจริงๆเพื่อนเอ้ย อะไรจะงดงามและดีงามขนาดนี้วันนี้ นะครับอ่ะเพื่อนๆนี่ครับมาแล้วครับผมกับงาน Mezco นะเพื่อนๆนะกับแบทแมนที่หลายๆท่านหลายๆคนพี่ๆน้องๆหลายๆคนนะครับที่รอคอยมาแน่ๆแหละนะครับผมกับเจ้าตัวนี้นะเพื่อนๆนะแล้วก็คุมมวลได้จับสัมผัสมันแล้วเพื่อนๆมันงดงามงดงามจริงๆไม่อยากจะขยับเล่นอะไรเลยนะครับผม <laughs> คืออยากจะตั้งไว้อย่างเงี้ยแล้วก็แบบพอแล้วปิดคลิปอะไรประมาณนี้นะครับเพราะมันสวยมากเพื่อนๆนะครับเนี่ยเพียงแค่เนี้ยเพียงแค่แค่เนี้ยแค่ยืนแค่เนี้ยก็เท่แบบขี้แต่ขี้แต่แล้วว่าแบบโอ้ยตายแล้ว อ่ะเพื่อนๆมาดู detail กันดีกว่านะครับผมครูมวลตื่นเต้นคือตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเพื่อนๆนะครับที่ได้สัมผัสแล้วก็ได้จับเจ้าแบทแมนตัวนี้นะเพื่อนๆนะกับงานรุ่นนี้ด้วยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับทีนี้มาดูเรื่องของ detail ต่างๆเพื่อนๆนะนะครับผมอ่ะโอเคเราเริ่มจาก detail ในภาพรวมก่อนนะครับ detail ในภาพรวมเพื่อนๆเนี่ยนะครับ ต้องบอกเลยครับว่างานตัวนี้นะครับสวยสวยจริงๆงดงามนะครับ perfect นะครับมันคงจะเป็นด้วย character ของแบบแบทแมนที่ครูมวลนั้นชื่นชอบด้วยแหละนะครับก็เลยค่อนข้างที่แบบว่า คือมันไม่ค่อยเห็นจุดตำหนิอะไรของมันยังไงอะนะนะครับเท่าที่ลองขยับแล้วลองจับเมื่อตะกี้ตอนที่เอาออกมาจากกล่องนะครับผมเอามาจัดทานนิดนึงแล้วก็เอามาเชื่อมยาฟุ้งฟิ้งนิดนึงเนี่ย ก็ได้สังเกตไปแล้วว่ามันก็ มันก็ไม่ได้มีตำหนิใดๆนะเพื่อนนะสิ่งที่มันมีมันมีตำหนิก็คือน่าจะเป็นในส่วนที่หลายๆคนบ่นๆก็คือเรื่องของผ้าคลุมใช่ไหมที่ผ้าคลุมเนี่ยมัน มันค่อนข้างที่จะป่องใช่ไหมครับเพราะมันเป็นหนังเทียมใช่ไหมฮะเนี่ยมันมันเป็นหนังเทียมแล้วมันค่อนข้างที่จะฟูนะครับมันมันไม่ค่อยทิ้งตัวนะครับเพราะก็มันเป็นหนังเพื่อนๆเนาะแล้วพอมันเป็นหนังแล้วพอมันย่อส่วนเป็นสเกลเล็กๆแบบนี้นะครับการป่องการอะไรพวกนี้มันก็เป็นธรรมดานะครับผมนะครับแต่ว่าเนี่ยถ้าเราเอามาจัดท่าแบบนี้เพื่อนๆมันก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะเนี่ยพอเรามาจัดท่าลักษณะแบบนี้ผมมองว่ามันก็เท่ไปด้วยนะครับคือมันต้องให้มี movement น่ะนะให้มีให้มันมี movement อะไรพวกนี้ผมว่ามันดูโอเคคือแบทแมนไมเคิลคีตันเนี่ยเนาะเพื่อนๆเนาะเพื่อนก็น่าจะรู้ใช่ไหมว่าแกแบบแกแกแกจะขยับน้อยในหนังนะแกขยับไม่ค่อยเยอะหรอกนะครับจะหนักไปทางนิ่งๆแล้วก็แบทแมนไมเคิลคีตันนั้นยิ่งถ้ายืนเฉยๆแล้วมีผ้าคลุมปิดตรงแบบตรงตัวมันเป็นแล้วแบบว่าเออแค่นั้นก็จบแล้วแต่ด้วยความที่แบบว่าของเล่นรุ่นนี้เพื่อนๆนะครับผ้าคลุมมันป่อง นะครับมันก็เลยแบบมีปัญหาตรงนี้ก็เลยบ่นๆกันเป็นธรรมดาฝรั่งที่ผมเห็นรีวิวแล้วเขาก็พยายามแก้ไขกันนะนะครับไม่ว่าจะเอามีไม่ลงแม่เหล็กมันนงมันหนีบนู่นนี่นั่นแล้วแม่บางคนก็หนักข้อคือโมใหม่เลยซึ่งครูมนคงไม่มีปัญญาทำอะไรแบบนั้นแน่ๆนะครับแค่นี้ก็ครูมนก็ไม่รู้จะ happy แล้วก็ดีใจยังไงแล้ว นะครับอ่ะทีนี้ในภาครวม detail อย่างอื่นนะครับก็คือส่วนที่เป็นหน้าเพื่อนๆนะครับเขาทำหน้าออกมาได้ดีมากๆนะครับ detail หน้านะครับแบบแบบบ้าบออ่ะคือ รายละเอียดของหน้าของไมเคิลคีตันตัวนี้คือแบบบ้าบอคนละครั้งข้างฝามากเพื่อนคือมันสวยมากแล้วก็มัน detail รายละเอียดดีมากนะครับผมสวยจัดเลยนะครับถ้าเคยเห็นงานของเอ่อ หนึ่งต่อสองที่เป็นลักษณะของแบทแมนของตัวนี้นะเพราะว่าตัวนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบว่า แบบโอ้โหแบบ the best อะแล้วก็สวยที่สุดแล้วล่ะเท่าที่เคยเห็นมานะครับตัวนี้งามมากนะครับส่วนบอดง body นะครับเนี่ยงานปงงานปั้นดีมากเพื่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นในพวกกล้ามทงกล้ามท้องอะไรพวกนี้นะครับแต่ตรง texture ไอ้ตรงที่เป็นส่วนที่เป็นกางเกงรู้สึกมันมันจะเห็นชัดไปหน่อยเนาะมันจะค่อนข้างที่จะหยาบไปสักหน่อยจริงๆมันควรจะแบบว่าแบบเรียบกว่านี้สักนิดนึงนะเพื่อนๆแต่มันก็โอเคนะมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะแต่มันก็โอเคนะครับเนี่ยพวกถุงทงถุงเท้าก็ทำมาได้ดีเลยนะครับแจ๋วเลยนะครับเนี่ยแล้วยิงแถวเนี่ยถุงมงถุงมือเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยถุงมืออะไรพวกนี้สวยเลยเห็นไหมครับสวยเลยนะแบบงดงามอะนะครับเขาทำมาได้แบบดีเลยนะครับเนี่ยมันละเอียดมัน มันเป๊ะเลยนะครับเนี่ยข้อมือก็อยู่ตรงนี้มันสามารถงอข้อมือหักข้อมือได้เพราะมันต้องเปลี่ยนข้อมือนะเพื่อนๆนั่นเนี่ยนะครับ บิดได้หมุนได้ปกติเลยนะครับข้อมือข้อมือนะครับ แล้วก็เข็มขัดนะครับเข็มขัดก็เป็นยางนะเพื่อนๆมันจะเป็นยางปกติมันจะเป็นพวกพลาสติกใช่ไหมแต่ตัวนี้มันจะเป็นยางเนี่ยแล้วมันก็จะเลื่อนได้ตลอดเลยนะครับมันจะ หมุนไปหมุนมาอยู่นี่นะครับแล้วก็ส่วนจุดขยับเพื่อนๆนะครับเป็นอีกหนึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดที่คุณมนว่าน่าจะมีปัญหานิดนึง เพราะจุดขยับมันค่อนข้างที่จะขยับยากนะครับมันด้วยความเป็นงาน Mezco ด้วยเพื่อนๆนะครับคือพวกเราเองเนี่ยนะครับติดกับรูปแบบงานญี่ปุ่นนะครับมันจะขยับง่ายใช่ไหมมันจะมีพวกลักษณะแบบ action figure ที่เป็นแบบเป็นข้อนู่นนี่นะแต่ตัวนี้มันไม่มีข้อเพื่อนๆมันคือยางเลยนะมันคือแบบการหล่อยางทับใน body ที่เป็นเหล็กอะนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนกับว่า body ในตัวนี้มันคือเหล็กแล้วเขาก็หล่อยางมาเป็นในแม่พิมพ์เลยนะครับมันก็เลยแบบว่าขยับยากเป็นธรรมดานะครับแต่ด้วยความที่เป็น feel งานแบทแมนไมเคิลคีตันอีกแล้ว มันก็ไม่ต้องไปขยับอะไรนักหนาหรอกเพื่อนๆนะครับขยับแค่นี้มันก็หล่อแล้วนะครับผมอืมนะครับแต่มันขยับยากจริงนะเนี่ยครูมวลลองขยับมันก็พอขยับได้แต่มันก็จะแบบยากๆหน่อยแต่ตอนขยับเพื่อนๆผมแนะนำให้เพื่อนๆดูที่คู่มือดีๆเด้อบางทีเราอาจจะขยับผิดจังหวะอะไรเงี้ยมันอาจจะหักหรือว่ามีปัญหาได้เพราะว่าผมเห็นของฝรั่งเนี่ยเขาเคยมีปัญหากันมาแล้วนะแต่ไม่ใช่ตัวแบทแมนนะแต่จะเป็นเจ้าที่เป็นแบบเอเลี่ยนนะครับระวังนะครับดูคู่มือกันด้วยเวลาเล่นนะครับผมเนี่ยนะครับส่วนผ้าคลุมอันนี้เป็นผ้าคลุมที่แบบดัดได้นะเพื่อนๆนะเนี่ย นะครับเป็นผ้าคลุมที่ดัดได้มันก็เป็นลวดเพียงแค่ <laughs> ด้านหน้าเท่านั้นเอง เนี่ยจะมีเพียงแค่ด้านหน้านะเนี่ยลวดจะมีเพียงแค่นี้มันไม่ได้มีเยอะแยะอะไรขนาดนั้นนะเนี่ยให้แบบผ้าคลุมแบบปลิวไสวแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วตรงนี้มันมีไหมเอ้ยก็มีนี่หว่าแต่ไม่ไม่ไม่มีแล้วดิเนี่ยแถวนี้เอ้ยมีมีมีลวดแต่ว่าลวดค่อนข้างที่จะเบาบางมากนะครับค่อนข้างที่จะเบาบางมากผมเชื่อได้อย่างยิ่งยวดเลยครับว่าอีกไม่นานนะครับเดี๋ยวจะต้องมีงานจีนนะครับ third party มาแน่ๆนะครับต้องมีมาแน่ๆมาให้แบบซื้อมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนถ่ายเล่นกันแน่นอนผมเชื่ออย่างนั้นเลยแต่ผมว่าผ้าคลุมของ Official ที่เขาแถมมาเนี่ยผมว่ามันก็สวยแล้วนะ นะครับมันมันก็สวยแต่แค่ว่าเพื่อนๆก็เนี่ยเพื่อนๆก็จัดท่าเฮียเขาหน่อยเนี่ยจัดท่าลักษณะแบบนี้มันก็ได้แล้ว เพราะผมเห็นบางทีผ้าคลุมบางอันที่เป็นงาน third party เพื่อนๆมันยาวเกินไปเพราะว่าผ้าคลุมของแบทแมนของไมเคิลคีตันอ่ะมันไม่ได้ยาวขนาดนั้นถ้ามันยาวเกินไปผมมองว่าบางทีมันก็ไม่ใช่ปะเออมันก็มันมันก็ไม่ใช่แบทแมนตัวนี้ละเพราะแบทแมนตัวเนี้ย จุด bug อะไรมันเยอะ <laughs> นะครับผมจุด bug มันเยอะมากแบทแมนตัวนี้จากในหนังนะก็ตัวนี้เพื่อนๆมันหมุนคอไม่ได้นะเนี่ยมันหมุนไม่ได้มัน คือมันมันมันมาทั้งชิ้นเลย หัวเนี่ยมันมาพร้อมกับคอเลยมันติดมากับไหล่อะไรอย่างนี้เลยนะเนี่ยมันมาทั้งชิ้นเลยมันหมุนไม่ได้เนี่ยมันงึกงักงักเลยมันติดใช่ไหมครับ หมุนไม่ได้นะฮะเนี่ยมันหมุนไม่ได้แล้วเราจับจับองศาการมองไม่ได้เลยนะครับตัวนี้มันเป็นอย่างนั้นเลยนะนะครับเนี่ยจริงๆเราทำผ้าคลุมแบบนี้ผมว่าแค่นี้มันก็เท่ขี้แต่ขี้แต่ละเห็นปะ อู้สวยงามแจ๋วไปเลยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูของที่แถมมาบ้างนะครับคือของที่แถมมาเพื่อนๆมันเยอะมากแต่ไอ้ส่วนหนึ่งที่ผมประทับใจมากคือในส่วนที่เป็นหัว นะครับหัวต่างๆที่เขาแถมมาเนี่ยเพื่อนๆนะครับมีหัวแบบเพียบอะนะครับมีแบบเนี่ยอย่างอันเนี้ยมีมีแบบ สวยมากเลยว่ะหัว คือหัวพวกนี้เราสามารถเอาไปตั้งเอาเป็นงานบัตได้เลยนะใช่ไหมเออเอามาตั้งวางวางไว้ผมว่าเฟี้ยวดีนะเพราะว่าหัวแต่ละอันที่เขาทำมาเพื่อนๆมันละเอียดมากเขาปั้นออกมาได้ละเอียดแล้วก็ลงสีได้ดีมากๆนะครับลงสีได้ดีจัดๆเลยนะครับผมเนี่ยมันจะมีหัวที่เป็นแบบว่ามีแผล damage นะครับตอนท้ายหนังที่มันจะแบบว่าเออขอโทษทีไง คุณเคยเต้นรำกับปีศาจในแสงจันทร์อ่อนหรือเปล่านี่นะครับผมแล้วก็มีหัวที่แบบว่ากับกอกตาได้นะครับไอ้กอกตาได้นี่ก็สนุกดีนะนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าน่าสนุกดีนะครับมีหัวที่กอกตาได้แล้วก็ว่ามันกอกแล้วมันแปลกๆอ่ะนะครับผมเออคือตามันเป็นตาแบบเหลือกๆหน่อยนึงอ่ะแล้วมันปรับองศาตายากอยู่นะครับแล้วก็อีกหนึ่งหัวที่เป็นหัวที่แบบว่าเป็นปากเพเยอเล็กๆนะครับซึ่งหัวนี้คุณมัวชอบมากนะครับมันจะเป็นแบบเหมือนแกกำลังแบบ กำลังจะพูดอ่ะเออแล้วปากไมเคิลคีตันอ่ะต้องก็ต้องยอมรับว่าปากแกมีเสน่ห์มากเนาะแล้วก็ปั้นออกมาได้แบบไมเคิลคีตันคีตันนะครับเป็นไมเคิลคีตันจริงๆเลยซึ่งแบบเนี่ยถูกใจตรงนี้มากๆนะคือหัวที่ให้มาเนี่ยแบบ perfect มากเพื่อนๆมันดีดีมากๆดีสัสๆเลยพูดเลยนะครับผมแล้วก็แจ๋วไปเลยนะครับแล้วก็มีพวกบรรดามือนะครับมืออุปกรณ์ต่างๆผมเพื่อนๆมันเยอะจัดเลยนะครับก็แถมมาให้เยอะมากนะครับผมอย่างมือนี่ก็แถมมาให้เพียบนะครับมันก็เปลี่ยนไปตามวาระกันไปนะครับสลับมือนะฮะผมมีมือเปลี่ยนนู่นนี่นั่นแล้วก็แน่นอนครับไอสิ่งที่สำคัญมากๆของแบทแมนตัวนี้คือพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับมันก็จะมีอย่างอันนี้จะเป็นปืนใช่ปะ มันจะมีปืนด้วยนะ ปืนแล้วก็มีพวกไอ้ที่ยิงที่แบบเป็นสลงสลิงอะไรของเขาอะนะครับผมเนี่ยก็จะมีของพวกนี้นะปืนพวกนี้มันก็เล่นๆได้นะนี่ก็แยกได้อะไรได้เหมือนกันนะนี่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 เห็นไหมเฟี้ยวไปเลยนะครับผมแล้วก็อย่างไอ้พวกเขาเรียกอะไรนะไอ้ที่มันเป็นคล้ายๆกับกงจักรที่ขว้างไปที่เป็นรูปค้างคาวแบตตะแลงปะผมไม่แน่ใจว่าเรียกแบบนี้หรือเปล่านะแล้วก็ปืนที่แบบแน่นอน signature ของแบทแมนต้องก็ต้องมีคือไอ้ปืนที่ยิงอ่ะที่ที่แกติดไว้ที่เอวแล้วก็ยิงพิวใช่ไหมที่เป็นภาพในโปรโมทด้วยนะครับเป็นกลายเป็นภาพจำเนาะที่ที่แกแบบชูมือแล้วก็ยิงปืนไปนั่นอันนั้นคือภาพจำของเราที่เราดูแบทแมนของไมเคิลคีตันเลยใช่ไหมครับคือของที่แถมมาแถมมาเยอะมากแล้วก็มีพวกฐาน มีฐานมีถุงมีอะไรให้เพียบแล้วก็มีผ้าคลุมอีกหนึ่งผืนนะครับเป็นผ้าคลุมที่แบบว่าที่มันไม่มีลวดเพื่อนๆเป็นผ้าคลุมที่ไม่มีลวดนะครับมีอีกหนึ่งผืนที่แถมมานะครับ texture ผ้าคลุมเหมือนกันเลยเพื่อนๆนะครับยังมาเป็นแบบ feel แบบ ยางๆมาเป็นแบบว่าหนังๆแบบเนี้ยเนี่ยครับผ้าคลุมนี้เป็นผ้าคลุมที่ไม่มีลวดนะครับก็เหมาะไว้สำหรับเวลาแบบเราชูท่านี้ให้แกยืนชูท่านี้เนี่ยยืนชูแบบนี้เนี่ยฟึบแบบเนี้ยก็เท่ดีด้านในจะเป็นกำมะหยี่นะด้านนอกจะเป็นหนังอันนี้มันจะค่อนข้างที่จะผิวแต่ผมชอบ texture ของผ้าคลุมเขามากนะเพื่อนๆนะครับของ Official เนี่ย texture มันดีนะครับมันดีมากๆแล้วก็มันมันดูไม่เป็นแบบว่ายังไงเดีย มันมันมันตรงสเกลกับตัวคนอ่ะเนี่ยผมชอบตรงเนี้ยมันตรงกับตรงสเกลกับตัวคนเพราะบางทีของพวกเนี้ยบางทีมันทำมามันก็อย่างอย่างซิปเนี้ยมันไม่มีซิปอันเล็กๆถูกต้องไหมซิปอันนี้น้อยอย่างสเกลหนึ่งต่อสองเนี่ยมันไม่มีหรอกมันจะเป็นซิปใหญ่ๆพอเราเห็นปุ๊บโอ้โหทำไมซิปมันใหญ่จังวะอะไรประมาณนั้นอ่ะกระดุมกระดุมเม็ดใหญ่ๆอะไรเงี้ยแต่ผ้าคลุมไอ้เนี่ยนะพวกลาย texture พวกนี้เพื่อนๆนะครับลาย texture พวกนี้มันเป็น texture ที่แบบว่าหนึ่งต่อสิบสองเลยมันสเกลดีมากซึ่งแบบเฮ้ยถูกใจและชอบมาก โอ้สวยงามเดี๋ยวลองมาดูซิว่ามันจะเล่นกับพวกงาน NECA หรืองาน Mezco ที่เป็นพวกเอเลี่ยน Predator ได้หรือเปล่านะครับผมก็เอามาถ่ายภาพแบบสนุกสนุกเลยนะกับพวกนี้นะอ่ะลองมาเทียบกับ NECA ก่อน อุ้ย เนกา NECA รู้สึกว่าจะเกินแล้วครับแมมเลยเลยจอตกเฟรมไปขอโทษทีเนี่ยเพื่อนถ้าเทียบกับ NECA นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้คือ Elder Predator ของ NECA ตัวล่าสุดเลยนะครับเนี่ยจะเป็นประมาณนี้แต่เล่นด้วยกันได้นะเนี่ยเห็นไหมเล่นด้วยกันได้เพราะว่าตามสเกลปกติเลยใช่ไหมเพื่อนๆเพราะว่า Elder เนี่ยมันก็ต้องตัวสูงประมาณนี้ใช่ไหมครับมันก็ต้องตัวสูงสูงใหญ่ๆประมาณนี้แหละใช่ไหมครับกับถ้าเป็นสเกลคนจริงๆนะนะครับผมผมเฮ้ยเล่นกันได้เล่นกันได้อย่างดีแล้วก็สวยด้วยโอ้โหอย่างเงี้ยเอามาถ่ายภาพมันแน่นอน นะครับแล้วลองมาเทียบกับเจ้า Mezco ดูนะครับที่เป็นเอเลี่ยนนะเพื่อนๆนะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ พอมาเป็นกับเอเลี่ยนปุ๊บเอา Predator ออกก่อนเนาะขออนุญาตนะฮะ เราเป็นเอเลี่ยนปุ๊บเห็นไหมเพื่อนๆพอเล่นกับเอเลี่ยนก็ยิ่งเข้ากันเข้าไปใหญ่นะครับเพราะมันเป็นงานรุ่นเดียวกันเห็นไหมครับนี่แจ๋วเลยนะเนี่ยสเกลใกล้เคียงกับไอ้ Predator ตะกี้แหละนะครับแต่เอเลี่ยนมันก็เป็นงานนี้คือเอเลี่ยนของ Mezco เด้อนะครับผมเนี่ย สวยจังเลย นะครับสวยจังเลยนะครับเนี่ยสำหรับครูมวลนะสองตัวเนี้ยนะครับเป็นอะไรที่ complete ชีวิตมากๆนะครับเพราะว่าอย่างเอเลี่ยนก็เป็นแบบ symbolic สัญลักษณ์ของชีวิตอีกหนึ่งอย่างเหมือนกัน นะครับก็คือเอเลี่ยน Big Chap ตัวนี้ของงาน Mezco ซึ่งสวยมากๆก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ครูมวลชอบมากนะในลายของเล่นในตอนนี้แล้วก็พอมาเทียบกับเจ้าแบทแมนแบบนี้อือหือยิ่งงามเข้าไปใหญ่อย่างเงี้ยไปถ่ายภาพ insert มันๆสนุกแน่นอนแบบเนี้ยนะครับผมอือหือที่เด็ดที่เด็ดก็สำหรับตัวนี้เพื่อนๆนะครับเป็นอะไรที่แบบว่าดีงามต่อจิตใจครูมวลมากๆนะครับเป็นอะไรที่แบบโอ้โหความฝันวัยเด็กของครูมวลอีกครั้งหนึ่งอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันเพราะว่า แน่นอนเพื่อนๆหนังแบทแมนของไมเคิลคีตันนะครับเป็นหนังแบทแมนที่สำหรับครูมวลก็เป็นอีกหนึ่งภาคที่ดีที่สุด ของแบทแมนเลยที่ผมดูแบบผมดูซ้ำวนบ่อยมากจนถึงทุกวันนี้ผมก็ยังคงดูอยู่นะและยิ่งผมไปทำรีวิวแบบนี้ผมยิ่งต้องกลับไปดูหนังใช่ปะยิ่งอินเข้าไปใหญ่นะครับแล้วผมก็ทำฉากเดองเดโอไว้เล่นกับเขาเพียบเพียบไปหมดเลยนะครับผมตัวนี้เป็นอะไรที่แบบว่าเหมาะกับการเอามาป้ายยาเพื่อนๆพี่ๆรุ่นรุ่นเดียวกันเด็กยุค เก้าสิบ เหมือนกันด้วยกันแท้ๆนะครับว่าตัวนี้เนี่ยมันมันเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นตัวจบของหนึ่งต่อสิบสองที่เป็นงานของแบทแมนไมเคิลคีตันตัวนี้เลยนะครับผม แล้วก็ยิ่งตอนนี้ใช่ไหมเพื่อนๆหนัง The Flash จะเข้าแล้วมันมีตัวไมเคิลคีตันไปแสดงด้วยยิ่งแบบโอ้ยไปกันใหญ่เลยยิ่งเพิ่มความอินเข้าไปใหญ่แล้วผมก็เชื่อว่าถ้าหนัง The Flash จะมาไอตัวนี้มันจะหนักแล้วก็จะแพงยิ่งกว่าเดิมแน่นอนนะครับ ผมที่ได้ที่ได้มานะ ก็เจ็บตัวในระดับหนึ่งเพื่อนสำหรับตัวนี้นะครับแต่ก็โอเคแหละนะครับเพราะมันก็ complete จริงๆแล้วมันก็สวยจริงแล้วมันก็งามจริงๆมันเป็นอีกหนึ่งตัวของเล่นที่ซื้อแล้วคุ้มเงินคุ้มค่าจริงๆเพื่อนๆนะครับตัวนี้ภูมวลเชียร์ถ้าใครไปเจอนะครับราคาแบบมิตรภาพน่ารักจะเป็นมือหนึ่งมือสองให้เพื่อนให้สอยมาเพราะตัวนี้ไม่ต้องกลัวเรื่องจุดขยับนะครับมันขยับยาก <laughs> มันขยับยากมันไม่หักไม่งอแน่ๆนอกจากว่ามันจะหักแล้วขาหลุดมานั้นค่อยๆว่ากันนะครับผม ตัวนี้สวยจริงๆเพื่อนๆนะครับงามมากนะครับงามตาเหมาะกับการเอาไปตั้งไว้ที่ตู้โชว์ของเพื่อนๆหรือว่าเอาไปตั้งที่โต๊ะทำงานของเราอะไรเงี้ยเออมันจะเป็นอะไรที่ฟินมากอย่างครูมวลเอาไปตั้งที่โต๊ะทำงานนี่ครูมวลฟินแน่นอนเล่นกับฉากไดโอของครูมวลด้วยยิ่งแบบโอ้ย complete ชีวิตเข้าไปใหญ่เลยนะจ๊ะก็สำหรับตัวนี้งดงามงดงามจริงๆเอามาป้ายยาอันนี้คือยาขมปิ๋งเลยนะ <laughs> นะครับยาขมหนักๆเลยนะครับสำหรับคนที่รุ่นรุ่นเดียวครูมวลนะผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะ impact แน่ๆนะครับผมอ่ะโอ้ยสวยงามพวกคุณเอ้ย complete ชีวิตเพื่อนๆฟินและอินและดีใจและชื่นใจมากกับงานตุนกับงานตัวนี้นะครับผมอ่ะฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe กับครูมวลชวนรีวิวด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวมารอดูนะครับว่าในครั้งหน้านะครับครูมวลจะมีอะไรมาอวดจะมีอะไรมาป้ายยาเพื่อนๆกันอีกเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้าจ้าสำหรับวันนี้ครูมวลไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย